นี่บายบายไม่ได้บอกเลยเนี่ยไม่ได้บอกเลย มันก็บายบายเอง ไม่ได้บอกแค่บาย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 คนเดียวเลย
ตัวครับแล้วตัวครับแล้ว ตัวครับ ตัวครับตัวครับ
ไม่ได้บอกเลยเนี่ยโอ้ตุครับตุครับนี่นี่ถัดตุครับปะนี่
สวัสดีครับ
ตุครับกับไอ้ยันนะ
เอาเอาห้องมันไม่เอาผมเอาห้องมันจะจะจะ
ฮะ
ห้องมัน
ฮะ ฮะบายบาย
ตัวครับก่อน
ไม่ได้บอกให้บาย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 คนเดียวแล้วเนาะ
ตัวครับ
เก่งอันนี้นะ
ตัวครับก่อน
หูกล้องหูมุมกล้องนี่
ตัวครับ
สวัสดีครับแม่จอย แม่จอยสวัสดีครับผมทุกครับ ทุกครับทุกครับ
ตัวครับเหรอ ลมดีลมดี
คือไอ้ยา
จะนอนแล้วอย่า
คือไอ้ยา เอ๊ะ หมายความว่าจะได้
ตัวครับ
จะเข้าใจกันวันนี้ แม่จอย แม่จอยสวัสดีครับผม สวัสดีครับผม หมีมาแวว
ไปเดี๋ยวโต๊ะหน่อยลูก
หมีมาแว
โอ้โห
วตุ้
ผมละ จะจะจะเอา
ชูละชูหมีละ
จะ
ฮะ เอาดิกๆอ่ะ ขอลีลามันก่อนลีลาก่อนนอน
จะ
นะภูมินี่ได้
บ๊ายบายเหรอ
ได้
บ๊ายบายบ๊ายบาย
ก็ผมมา
บ๊ายบาย
ก็ผมมา เออ
บ๊ายบาย
ฮะ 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 ฮะ